อะไรวะ
สวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติรเก้าค่ะเรียนเชิญค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช้งบประมาณในการ สิบแปด ไร่ กรมคกลับเรียนว่าณขณะ
เขาบอกว่าเขาทำ อะไรของเขามาเพราะมาทางนี้เขาเลยจัดการเลย
สุเมธนะคะค่ะลำดับแรกค่ะรางวัลชนะเลิศค่ะ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะยินดีด้วยค่ะ เก้าบาทค่ะ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจำนวนสามรางวัลด้วยกัน ให้กับน้องๆด้วยค่ะ รางวัลชมเชยรางวัลที่ได้รับทุนการศึกษานะคะทั้งทีมเลยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้า มาพร้อมกับน้องชายด้วยนะคะวันนี้ ร่วมกัน โอนะคะ ยินดีด้วยค่ะ
เรียนท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านอธิบดี มีเกียรติที่ เคารพยิ่งและก็เยาวชน
โอ้โหต้นสวยซะด้วย ออสเตรเลีย เอาโตไวๆนะครับ